สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมในคลิปวิดีโอนี้ อันจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะมันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีการซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ถามว่ามันคืออะไรการซ้ำไปซ้ำมา นั่นคือเราได้สิ่งที่ดีที่สุดในกาแล็กซี่ ถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นตัวรถยนต์มือสองนั้น ไม่ว่าจะเป็นอุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อยสำหรับตัวนี้จัดเต็มไมล์หลักพันโลนะฮะ ในคลิปนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ครับ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้ diff lock เป็นตัวท็อปสุดนั่นเขาจะเรียกว่า Ultimate นะครับสำหรับตัวนี้ถามว่าปีอะไรล่ะ ถ้าเกิดเราดูจากตัวกระจังหน้าก็น่าจะสังเกตได้นิดนึง แต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจอันบอกตรงนี้เลยครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ตายแล้วครับ รถแม่งใหม่มาก ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่ในเรื่องของตัวประวัติสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ Isuzu ได้ทั่วประเทศ ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งที่โคตรสวยเลย พี่ๆเห็นไหมฮะ ตัวนี้คือสีน้ำตาลบราวน์มันจะออกไปทางในเหลือบที่เป็นเข้ม ถ้าเกิดถามย้อนกลับมาอีกทีนึงว่า เฮ้ย ก่อนที่จะไปบอกรายละเอียดต่างๆ บอกราคาป้ายแดงให้ฟังหน่อยสิสำหรับตัวนี้ป้ายแดง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ตีเป็นกลมๆประมาณนี้ บวกลบคูณหารว่ากันไป แล้วแต่ละที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือโคตรของโคตรท็อป ขับเคลื่อนสี่ล้อ เราไม่ได้เน้นในเรื่องตัวรายละเอียดเยอะนะฮะ ไม่ต้องเน้นเลยในคลิปนี้ อันจะเน้นในเรื่องตัวสภาพเป็นหลัก อันนี้ต้องบอกให้เข้าใจแบบพร้อมเพรียงกัน เพราะว่าเราจะมาเน้นหรือว่ามาเจาะกันอีกทีนั่นคือตอนที่รถล้างเสร็จแล้ว แต่จริงๆถามว่าเน้นไปเลยได้หรือไม่ ได้นะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ มันยังสวย มันยังเข้ม มันยังดีขนาดนี้ มันเหมือนเราได้ซื้อ MU-X ป้ายแดงคันหนึ่งในการประหยัดตัวเงินดาวไปกว่ากันเยอะ ไม่ต้องมีมาต่อรองหรือว่าไม่ไม่ต้องมีมางองแง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครับ ตรงนี้ของเราคือฟรีดาวได้ คือฟรีดาวจบนะฮะ ไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ จะมีเขียนไว้อยู่ด้านในนะฮะ Isuzu แอล อี ดี Light นะครับ ก็คือจะเป็นตัวไฟหรี่กลางวัน ตัดหมอกมี และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความอัจฉริยะ เซ็นเซอร์มันมีความแม่นยำสูงมาก อันนี้อันกล้าพูดได้เลย เซ็นเซอร์สำหรับตัวรถ Isuzu ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้าหรือว่าจะเป็นตัวด้านท้าย ความอัจฉริยะหรือตัวระบบค่อนข้างที่จะไวกับวัตถุ หรืออาจจะเป็นคนที่เดินผ่านหน้ารถอะไรอยู่ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาเนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์นิดนึงครับ สำหรับในตระกูลเครื่อง สามพัน เนี่ยมันก็จะเป็นตัว สี่ เจ เจ สาม เครื่องยนต์ดีเซล Blue Power ดี ดี ไอ โอ้โห เครื่องค่อนข้างที่จะใหญ่ มันก็จะเหมือนกับตัว V-Cross นะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะมาก สำหรับตัวระบบความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ รถในราคาหลัก ล้านห้าล้านหกเนี่ยมันต้องแบบนี้ฮะ ถึงจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับการซื้อตัวรถหนึ่งคัน ตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวรถในประเภท พี พี วี เจ็ดที่นั่ง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ก่อนอื่นบอกเลยว่า warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ เดี๋ยวอันจะเอาให้ดู เพราะว่าอันเตรียมมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสำหรับตัวสภาพ body ด้านหน้า คราวนี้เนี่ยสีสำคัญและด้านข้าง เราจะมีการแบ่งเป็น layer สำหรับตัวช่องไฟ หนึ่ง สอง และสาม นะครับ อันนี้จะเป็นตัวสมุดการรับประกันนะ มันจะเป็นตัวสมุดแบบนี้ครับพี่ๆครับสำหรับตัวสมุดการรับประกัน ส่วนสำหรับตัวนี้จะเป็นหนังสือคู่มือคนละอย่างกันนะครับ มีการ service ไปสักรอบหรือไม่ แต่อย่างที่บอกนะฮะว่ารถมันไม่หลักพันโล <laughs> เริ่มต้นที่หมื่นหนึ่งเห็นไหมฮะ แต่เขาจะไป service ตอนที่ ห้าพัน กับอีก สิบเก้า กิโล อันนี้เห็นไหมครับ อันเคยมีการบอกในหลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้ว่าสำหรับการลงในตาราง book service ครั้งแรก มันจะเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่น โล ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดเอากันแบบตามความจริงตามประชาสัมพันธ์ หรือว่า call center ของศูนย์ ISUZU นั้นๆ เขาจะมีการโทรมาก่อนบอกล่วงหน้า มันจะเป็นแบบนี้เลย แต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นคือเราอาจจะไม่ได้มีตัวอย่างให้ดู แต่แบบนี้ดูเป็นตัวอย่างไว้ได้ชัดเจนนะครับสำหรับตัวล้อนะฮะจะเป็นแม็กอลอยลายใบพัด ยางก็จะเป็นตัว Bridgestone Series เอช ที เป็นตัวยางปี ยี่สิบสอง นะครับ ถามว่านี่ขอบอะไร นี่เป็นตัวยางขอบอะไรกันแน่ เป็นตัวขอบ ยี่สิบ ครับ มันจะกลายเป็นว่าเหมือนกับรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งตัวท็อป ที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวลายล้อแม็ก เช่น ที อาร์ ดี ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้าง สีเนี่ยสวยมากนะฮะ มันเป็นน้ำตาลประกายมุก ถ้าเกิดเรามองด้วยสายตา ถ้าเกิดเรามองด้วยสายตาเปล่าแบบใกล้ๆเนี่ย พอเวลากระทบกับแสงเนี่ย มันเกิดการหักเหปุ๊บ จะเห็นเป็นตัวละอองประกายมุกที่สวยมาก นี่คือความสวยหรูสำหรับตัวเม็ดสกรีน หรือว่าโทนเฉดสีที่ ISUZU มีการทำมาใส่กับตัวรถ มันต้อง แนะนำ มันต้องบอกในเรื่องตัวข้อเท็จจริง อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะยืนอยู่ในมุมตรงกลาง แต่ถามว่าอยากขายไหมเราอยากขายแน่นอนอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องพูดหรือ present ในความเป็นจริงให้กับท่านผู้ชมได้ฟังด้วยนะฮะ คราวนี้เนี่ย มาดูตัวด้านในนิดนึงครับ Smart Entry มีนะปลดลงปลดล็อกอะไรพวกนี้ได้จากตัวปุ่ม ภายในเนี่ย มันจะเป็นสไตล์ที่เหมือนกันไม่ได้มีการแตกต่างอะไรกันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Paddle Shift แอร์จะเป็นออโต้แบบ Dual Zone จอทัชสกรีนเนี่ยจะเป็นขนาด สิบ นิ้วนะฮะแล้วก็มี Android Auto Apple CarPlay Navigator นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าคู่หน้า ตัวเบาะหนังเป็นแบบ Cool Max เก็บในเรื่องของตัวความเย็นได้ดี หน้าร้อนเนี่ยเบาะ Cool Max เนี่ยถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์เยอะมาก แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับคราวนี้ดูตัวตอนหลังนิดหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อว่ารถมันใหม่ขนาดไหน ดูดิครับ ลองดูดิฮะ ใช้สายตาของพี่ๆในการสังเกตมองในคลิปนี้ได้เลย อันขายรถเนี่ยอันเจอรถใหม่มาเยอะ แต่จะได้พวกแบบในตระกูล พี พี วี มาค่อนข้างที่จะน้อย แต่พอเวลาที่เราได้มานั้น นี่ต้องบอกตามตรงฮะ มันคือสายรุ้งอีกสายรุ้งหนึ่ง ที่สำหรับจะเป็นการไปเปรียบเทียบกับตัวป้ายแดงและให้คนได้ตัดสินใจในการซื้อได้จากการในดูในคลิปนี้ อันบอกแล้วว่าไม่ได้เจาะอะไรเยอะ เราไม่เจาะเยอะ เราเน้นในเรื่องตัวสภาพ เพราะว่าถ้าเกิดรถล้างแล้วเราค่อยมาเจาะกันอีกทีนึงก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไร คราวนี้มาดูตัวด้านท้ายกันบ้างครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนนะสำหรับในเรื่องตัวสี ถ้าเกิดมันด่างสีมันซีดหรือว่ารถมีปัญหาอะไรเนี่ย ไม่เว้น ไม่เว้นอยู่แล้วครับ หรือว่าสภาพการใช้งานค่อนข้างที่จะหลวมมันจะไม่เว้นอยู่แล้ว แต่สำหรับตัวนี้ทุกอย่างเราไล่ดูจากด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย สภาพเนี่ยคือ number one เลย ถ้าเกิดอย่างสมมุตินะอันมาเป็นมุมในของลูกค้าหรือว่าผู้ซื้อเนี่ย อันก็คงต้องคิดว่าคันนี้มันเป็นป้ายแดงแน่นอน อันนี้คือเรื่องจริง นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราพูดเรามีการแนะนำแบบนี้ พี่ๆสามารถมาสัมผัสด้วยตัวพี่ๆเองได้ ไฟท้ายเนี่ยสวยมากสำหรับตอนคืนนะอันลองเปิดให้ดูหน่อยดีกว่าเดี๋ยวลองเปิดไฟท้ายให้ดูนิดนึง เด่นมากเลยนะฮะ อ่าโอเค มันจะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับ รวมถึงตัวไฟเบรกด้วย แต่สำหรับตัวพวกแบบอย่างหลีเนี่ย อันนี้ก็น่าเสียดายนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มันเปลี่ยนกันได้นะครับ โลโก้ ถ้าเกิดใส่มาเป็นโลโก้แก้วจะสวยกว่านี้เยอะ แต่ ISUZU มันไม่มีโลโก้แก้ว สัญลักษณ์ MU-X โฟร์ ดับเบิลยู ดี ทุกอย่างอยู่ครบ เซ็นเซอร์ถอยหลังก็จะมีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน คราวนี้เนี่ยฝาท้ายไฟฟ้า รถพวกนี้เราต้องมีการตรวจสอบค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับในเรื่องตัวการซื้อ แต่มันก็จะตัดปัญหาไปอย่างได้เพราะว่าอะไรฮะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวรถปีใหม่ๆ เราค่อนข้างที่จะชัดเจนกับมันนะครับ อันลืมให้ดูตัวกุญแจ จะเป็นรีโมทสองอันนะฮะ คือดอกหลักและก็ตัวสำรอง หรือ Smart Keyless Immobilizer สามารถควบคุม control การปิดการเปิดการปลดล็อกการล็อกรถตัวรถได้จากกุญแจเลย แต่มันยังจะมีการเพิ่มมาอีกหนึ่งช็อต นั่นคือสตาร์ทรถโดยอัตโนมัติ อันลองทำให้ดู อันปิดฝาท้ายจากตัวรีโมทนะ เพราะว่าตรงนี้อาจจะเช็คในเรื่องตัวระบบไฟไปในตัวด้วยมันต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้ละเอียดเหมือนกับคนที่จุกจิกไม่เป็นไรอันยืนอยู่ตรงนี้ อันจะพาพี่ๆไปรู้จักกับมันอย่างดีแน่นอน คราวนี้เนี่ยอันจะล็อกรถ นี่คืออันล็อกรถแล้วนะ นี่คืออันล็อกรถแล้วนะอันอยากจะสตาร์ทรถเพื่อระบายความร้อนภายในห้องโดยสารจังเลย เพียงแค่รีโมทและเราอยู่ด้านนอกแบบนี้ครับ ถามว่าตรงนี้มีมีไว้เพื่อเหตุผลอะไร ไว้เพื่อระบายความร้อนภายในห้องโดยสารตรงนี้จะเป็นโจทย์หลักที่มีการใส่มาแบบนี้ แต่พอเรากดเปิดมันก็จะดับโดย automatic นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับเป็นคลิปอัปเดตรถเข้าใหม่ MU-X สามจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ตัวนี้ ราคาป้ายแดงล้านหกห้าห้าบวกบวก ล้านหกห้าห้าบวกบวกแต่ฟังราคาที่อันขายก่อนครับ สำหรับตัวนี้สมศักดิ์ศรีสมราคาตัวรถแน่นอนราคาเสนอขายเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เฮ้ยนี่เรื่องจริงครับพี่พี่ มันคือรถสภาพป้ายแดงอีกคันหนึ่งอาจจะจอดอยู่ในโชว์รูม ISUZU ใดที่หนึ่งก็ได้บางที่อาจจะไม่มีสีนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้ของอันมีรถเลยและไม่เพียงแค่หลักพันโล ตัวนี้ไม่หลักพันโลเดี๋ยวลองดูดิจำไม่ไม่ได้แล้ว แต่อยู่หลักพันโลแน่นอน อ่าคันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบห้า กิโล บางคนบอกว่าเฮ้ยตีว่าเป็น แปดพัน ปัดเศษขึ้นไปเลยได้ไหมแล้วแต่ แต่ยังไงก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น โลสำหรับตัวนี้เพราะนั้นครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดพี่ๆที่ชอบถูกใจ สามารถแอดไลน์ใต้ล่างหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมาเลยนะฮะอันมีแค่คันเดียวใครมาก่อนได้ก่อนอย่าให้เหมือน หนึ่งจุดเก้า คราวที่แล้วมาเสียดายกันที่หลังไม่ได้ เพราะว่ามันไม่สามารถจิบต้องได้เยอะถึงขนาดนี้แต่สำหรับในปัจจุบันตอนนี้ต้อนรับเดือนหกมันมีรถให้เป็นเจ้าของเลย ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับและเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ